ทุกคนส้มอะไรเรามาทายกันหน่อยสิ เนี่ยส้มอะไรลูกเล็กๆเท่าไม้ขีด เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ อ่ะ นี่ส้มอะไรลองดูสิครับทุกคน ติดหลายลูกอยู่นะหลายสิบลูกอยู่ เดี๋ยวจะไปบุฟเฟ่ทุเรียนเลยถ่ายวันนี้วันที่6แล้วนะทุกคน6พฤษภาคมนี่ ลูกใหญ่แล้ว ส้มอะไรไม่รู้ทุกคนนี่สูงชะลูดไปถึงข้างบน นี่โดนตัดก่อนนะตอนแรกมันโดนตัดตรงนี้ตัดอุ้มอย่างนี้เลยแล้วมันก็สู้ชีวิต ขึ้นไปข้างบนมันโดนชนสวนคนสวนตัด อันนี้ก็ลูกหนึ่ง มันไม่ได้ติดดกอ่ะแต่มันก็เป็นสิบสิบลูกเลยนะ มันก็ไม่ได้ติดดกทุกกิ่งไง ปีแรกที่ติดลูกขนาดนี้ก็โอเคนี่ อันนี้ก็เพิ่งติด เห็นไหมฮะ ต้นมันเป็นแบบนี้มีหนามด้วย หนามมันเป็นแบบนี้ อันนี้อกล่อง กำลังแตกยอดใหม่ไม่รู้จะได้กินไหมนี่ก็หน้าฝนแล้วนะพฤษภาแล้วนะ อกล่องครับทุกคนอันนี้ซื้อกิ่งตอนมาแต่ว่าส้มนั้นเพาะเม็ด อกล่องมันจะโดนตัดกิ่งนะไอ้พวกมนุษย์ ชอบตัดกิ่ง อันนี้สตอทุกคนเอียงมาทางนี้ละสตอโดนพายุ อันนี้ก็ปลูกเอง ถ่ายบรรยากาศทุกคนเมื่อกี้ถ่ายร้าน ขายดีร้านขายดี ร้านข้างๆหัวมุมมองใหญ่เลยไม่ชอบเลยอีกคนที่มันเสือก มองนั่งมองอยู่อันนี้ต้นแคแดงค่ะทุกคน แคแดง เห็นไหม เสือก มันจะมีคนไทยบางประเภทชอบเสือก มองแบบมองเหมือนกับแบบถ่ายอะไรเสือกอะเสือกไอ้สัตว์ ไม่ต้องมาเสือกกูจะถ่ายอะไรก็เรื่องของกู ไม่ได้ถ่ายร้านมึงร้านมึงกูก็จะถ่ายเพราะว่ากูไม่ได้ถ่ายเอาไปไหนหรอกถ่ายเอามาลงว่าร้านของมึงขายดิบขายดีบรรยากาศดีสัตว์นี่มะพร้าว นะฮะ ช่องของเราก็สบายๆค่ะทุกคนจ้ะแต่ก็จะจำเอาไว้ไง ว่าใครเหี้ยใครดีอะไรประมาณนี้แล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง จะไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนจ้ะ ตรงนี้จะเห็นพม่าไหมเนี่ยพม่าเต็มเลยเนี่ยพม่าขายอันเนี้ยกระท่อมกินกันเห็นไหม ดูเอาเองแล้วกันตรงนี้ก็จะเป็นตลาดพม่า นะครับขวามือก็จะเป็นร้านพม่าอาหารพม่า นี่พม่าเยอะมากแถวนี้นี่ก็ทำ ร้านขายกินกัน จริงๆวันนี้เราก็จะไปท่าวุ้ง3 วัน 4 คืน 4 วัน 3 คืนเนาะ ท่าวุ้งบ้านเกิดของครูรบบุรีรัตน์ไงที่แต่งเพลงให้กับพุ่มพวงดังๆอร่อยเอาหนูไม่เอาหนูไม่รู้อะไรพวกนั้นน่ะนะครูรบแต่งนั้นศิลปินแห่งชาติ ว่าจะไปสัก3 คืนตอบตกลงแล้ว แต่ปรากฏว่ามีงานบุฟเฟ่ทุเรียนไง ก็เลยต้องเลื่อนปรากฏพอเลื่อนเสร็จเนี่ยโรงแรมเขาก็บอกว่าติดวันศุกร์เนี่ยที่พักเต็ม เราก็เลยอาคราวหน้าแล้วกัน ก็จะได้ไปทีเดียว3 คืนไม่ได้เหลือแค่2 คืนเข้าใจใช่ไหมครับ ก็เลยช่วงนี้ปิดเทอมแบบมากินบุฟเฟ่ทุเรียนก็ดีเพราะว่าไม่ได้ มีบ่อยแล้วก็อาจจะมา2 วัน 3 วันติดๆกันเลย นะครับ ก็บรรยากาศคนเยอะมากเพราะราคาไม่แพงไง นะครับ ราคาไม่แพงคุ้มกิน จำกัดรอบละ1 ชั่วโมง199 บาททุกคนและใกล้ที่พักอยู่แล้วด้วย ทุกคนเพราะเราจะมี โอกาสเดินทางสะดวกก็แบบเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห ใช่ไหมยังนั่งรถไปกินถึงไหนถึงไหน ใช่ไหมครับไกลๆ ถ้าอยู่ใกล้ๆกับที่พัก ยิ่งสะดวกนะทุกคน อร่อยแซ่บชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้ว โอ้ยชาใต้ ชาใต้ชื่อร้านชาใต้คนขายเหนือ โอ้โห ตั้งชื่อ คือมึงเป็นคนเหนือแต่มึงไปเอาคนชาใต้มาขายอ่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่บางคนเอาไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะ มาขายแล้วเอาทำเป็นของปลอมอ่ะ หอมแดงก็ไม่มีไก่ทอดหาดใหญ่ต้องมีหอมแดง ไม่ได้มึงมาหาแดกหากินแล้วแบบ แล้วทำของเขาเสียหายหมดทั่วประเทศเลยมีแต่ของปลอมไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะ ความเป็นหอมแดงทอดกรอบโรยบนข้าวเหนียวให้เขามึงไม่มีเลย พวกสัตว์พวกเนี้ยขอด่าขอประนามมึงจะทำมาหาแดกเห็นเขามีชื่อขายดีมึงก็ขายได้แล้วมึงไม่รักษา ความเป็นของแท้ให้เขาเลย อันนี้ก็ชาใต้แต่คนขายเหนือโอ้โหกูฟังชื่อแล้วแบบ มึงคนเหนือมึงก็ขายชาเหนือไปก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ ก็ไม่มีใครว่ามึงหรอก สรุปเปลี่ยนแผนใหม่ทุกคน ถ้าวุ้งนี่คงเลื่อนไปก่อนแน่นอนยังไงได้แล้วทุกคนก็บอกกันว่าไปแน่ๆแต่ต้อง3 คืนไม่ใช่เหลือ2 คืนเพียงเพราะเราไปกินทุเรียน ถูกไหมแล้วเขาก็วันศุกร์เขาก็ติด ใช่ไหมเราได้แค่ว่าพุธพฤหัส อังคารจริงๆต้องไปเช็คอินอังคารแต่อังคารเรามาบุฟเฟ่ทุเรียนไง ก็จะได้ขอเลื่อนเป็นพุธพฤหัสศุกร์ก็ไม่ได้เพราะว่าศุกร์เขาติดเพราะอังคารเราก็จะได้มากิน บุฟเฟ่ทุเรียนฉะนั้นเขาบอก เราก็เลยบอกว่าอ้าวก็คราวหน้าแล้วกันก็ไม่ได้เสียดายอะไร ถูกไหมไปเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าวุ้งอ่ะ อีกโรงแรมหนึ่งก็ได้ติดต่อไว้แล้วเพียงแต่ เราเลื่อนกันไปเลื่อนกันมาตอนนั้นไม่สบายไปอุตรดิตถ์อุ้ยไปเลินนัวคาเฟ่แลบัวคาเฟ่ร้านแบบอุตรดิตถ์นอกเมืองอ่ะ มีอาหารร้านอาหารดังๆใหญ่ๆยิ่งกว่าอยู่ในกรุงเทพก็มีเยอะนะ ถึงแม้จังหวัดเขาจะเป็นอยู่ไกลๆนะ ก็รออาทิตย์นี้วันที่11ก็จะมีอันนี้ไงครับทุกคนวันวิสาขะไงต้องไปวัดก่อน ไปวัดมีทำบุญของกินเยอะวันพระใหญ่เนี่ยของกินอร่อยอร่อยเยอะเลยทุกคนแล้วหลังจากนั้นถึงจะลงใต้ จะได้ลงใต้วางแผนแล้วก็ขึ้นจากใต้10 วันก็จะขึ้นเหนือก่อนเปิดเทอมทุกคนจะขึ้นเหนือเพราะที่พักเชียงใหม่รอเราอยู่แล้ว ทุกคน นายฮ้อยบะหมี่สดก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเราเคยไปกินตรงแถวคลองหลวงคลองหนึ่งทะลุไปทางข้างหลังเนี่ย นะครับปรากฏว่าอุ้ยอร่อย อร่อยมากเลิศ อันนี้บัวเจ็ดสีโอ้อยู่ในกระถางจน ใหญ่โตยืนต้น จริงๆอยากไปบางนานะโรงแรมตอนแรกเขาจะให้ไปเลยประมาณนั้นแบบเพราะเดี๋ยวว่ามาได้เลยค่ะเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะเพราะว่าเราโรงแรมเปิดใหม่ยังไม่ค่อยมีคนปรากฏพอเรากลับจากเชียงใหม่ปั๊บโอ้โหคนไม่รู้มาจากไหน โอ้ยตอนนี้เต็มค่ะทั้งเดือนเมษาเต็มเลยค่ะพฤษภาก็ยังเต็มค่ะต้องต่อเตียงต่อฟูกกันอะไรของมันก็ไม่รู้ ว้ายเราเจอผักเสี้ยนทุกคนจ๋า นี่ผักเสี้ยนเห็นไหมตรงคลองนี่ อุ้ยนี่ไงผักเสี้ยนออกดอก นี่ต้นเล็กๆยอดมันเอาไปดอง เอาไป เขาเรียกว่าอะไรดองเกลือ นี่กำลังออกเม็ดเลยนะ หน้าฝนกำลังมาทุกคนเอ้ย เม็ดก็จะเริ่มแตกนะฮะ อันนี้ไงใบมัน เก็บไปดองนี่ เห็นไหมอันนี้เป็นที่เราเดินทางมาไป บุฟเฟ่ต์เก้าดูดอกดิเห็นไหม เต็มเลย ดูสิเต็มเลยใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เพิ่งสร้างปั๊มน้ำมันเสร็จเพิ่งจะเสร็จสดๆร้อนๆ หาดใหญ่ไงทุกคนสงขลาโรงแรมสงขลาแต่แรกชื่อโรงแรมมันน่ารักมาก เรียงแบบมังกรนะบริการดีเดินก็ไม่ไกลลงทะเลทะเลสาบในเมืองก็ไม่ไกลนะโรงแรมสงขลาแต่แรกเคยได้ยินไหมเลิศ แล้วก็ถ้าหาดใหญ่ก็นัทนัชชาบูติกนัทนัชชา บูติกรีสอร์ทตรงทางไปสนามบินนะครับทุกคนโอ้โหโรงแรมเลิศมากเป็นหลังๆส่วนตัวมีสระว่ายน้ำสวยติดถนนเลย ยังจำได้เลยไปพักที่แก้วรีสอร์ทหาดใหญ่ในอ่ะเลิศ เป็นโรงแรมที่ไม่ได้ใหญ่นะเป็นชั้นเดียวด้วยซ้ำแต่ใหญ่ แบบว่าสวยอ่ะเป็นบรรยากาศที่แบบ โอ้ยหาดใหญ่ในอ่ะทุกคนรู้จักคำว่าหาดใหญ่ในไหมใกล้วัดพระนอนหาดใหญ่ในอ่ะสวยมากนั่นแหละรถโรงแรมแก้วรีสอร์ทที่เดียวที่แบบ สุดยอด ที่อำเภอรัตภูมิจำได้ไหมเห็นไหมเอามาพูดคนก็รู้จักว่ามีอำเภอนี้ด้วยเห็นไหมติดต่อไปแหละอยากจะไปลองดูว่ารัตภูมิมีอะไรที่เที่ยวมันไกลนะไกลจากหาดใหญ่ไปประมาณหลายสิบโลอยู่เหมือนกัน ใช่ไหมครับติดต่อไป คือแบบ โมโหตรงที่มันขอดูบัตรประชาชนน่ะ ยังไม่ได้ตกลงเลยว่าจะให้รีวิวกี่วันใช่ไหม2 วัน 3 วันก็ว่ามาวันหนึ่งวันไหนแล้วก็บัตรประชาชนเนี่ยเขาจะให้ดูกันต่อเมื่อตอนเช็คอินไม่ใช่มึงมาขอดูตอนที่ติดต่อกันทางไลน์แล้วส่งบัตรประชาชนมาให้หน่อยค่ะคือมันไม่มีอ่ะมึงอีซออีดอกขอด่าแอบหลอกด่าหน่อย โอ้เกินไป โรงแรมอื่นเขาไม่เคยมาทำแบบนี้กับกู โอ้จะมึงจะมาขอดูบัตรอะไรลงมึงอยู่อำเภอรัตภูมิไม่ใช่อำเภอนักท่องเที่ยวที่เขาจะไปถึงด้วยซ้ำทำเป็นเรื่องมาก ที่พัทลุงก็มีอยู่ที่หนึ่งนะแถวแถวเขาอกทะลุอ่ะชื่อคล้ายๆกัน กับที่พักอะไรประมาณนี้เนาะ โอ้ยตอนแรกก็แบบจ้ามาเลยจ้าอย่างนั้นอย่างนี้คือนึกว่าแบบไปรีวิวให้แล้วแบบว่า ยังจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนกับแบบว่า พอกูบอกว่าไปรีวิวฟรีเท่านั้นแหละกลับคำทันทีมาเลยค่ะมาเลยค่ะแต่ตอนแรกไม่ให้ไปนะกลัวจะเสียเงิน แต่พอตอนหลังพอบอกฟรีมาเลยค่ะอย่างเงี้ยกูจะไม่ไปหาไอ้พวกเห็นแก่ตัว พัทลุงต้องไปลานนาโฮมสเตย์อันนั้นน่ะเลิศมากไม่เรื่องมาก สวยมากบ้านเป็นหลังๆบนกลางทุ่งนานะครับทุกคนสวยสวยแล้วก็อีกที่หนึ่งถ้าเป็นในเมืองนะ Mest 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 Hotel ในเมืองใกล้รถไฟที่อื่นกูหาไม่ได้เลยพัทลุง นะฮะพอโทรไปทีไรพนักงานก็จะไม่ให้ความร่วมมือไม่น่ารักไม่น่ารักเลยหายาก จริงๆนี่ไม่ได้ว่านะแต่มันก็ต้องยอมรับอะว่าแต่ละจังหวัดแต่ละที่แต่เชียงใหม่นี้ได้เยอะหน่อยแบบน่ารักเพราะโรงแรมเขาเยอะด้วยไงเชียงใหม่โรงแรมเป็นแบบเป็นหมื่นๆโรงแรม อ่ะถึงแล้วบุฟเฟ่ทุเรียน พระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนสาธุสิครับ เนี่ยทุกคนมาถามร้าน มาถามเขาว่าบุฟเฟ่ทุเรียนอยู่ตรงไหนเขาก็จะบอกไม่รู้ค่ะ กูจะขายทุเรียนของกู มึงก็ซื้อร้านกูกูจะไม่บอกมึงหรือเปล่า โอ้ คำบอกไม่รู้แค่ไม่เคยไป ก็ไม่แน่เนาะ อีห่าลากขับรถอีดอกกูก็ชิดแล้วนะมึงก็ยังปี๊ดปี๊ดอีเหี้ย ยังจะขับรถเหมือนกับแบบทางมึงรถมึงใหญ่มากอีเหี้ย เนี่ย จะใช่ไหม ทุเรียนผลไม้ทุกบุฟเฟ่อยู่ตรงไหน อุ้ยตรงนี้นี่เอง อุ้ยคนเริ่มแล้วครับทุกคนคนเริ่มตั้งแถวข้างหน้าแล้วจ้านี่เพิ่งจะ7 โมงอย่างทุกคนแถวเป็นร้อยแล้วจ้ะ นี่เพราะมันถูกไง ราคาถูกนี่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 โอ้เป็นร้อยเป็นพันแล้วดินี่